มาเด้อกินข้าว เอากินตั้งกุ้งเผาแล้วไม่ถ่ายคลิปได้ไง กินน้ำพริกไม่ต้องถ่าย กินน้ำพริกไม่ต้องถ่ายหรอกกินกุ้งเผาอย่างดีไม่ได้ กินเมี่ยง กุ้งหอยแครง ย่างกุ้ง ลวกหอยแครงกินเมี่ยงนะคะ ในครัวไฮโซ เดี๋ยวเผาถ่านก่อน ย่างกุ้ง แล้วย่างกุ้ง หอยแครงลวกเอาในเตาแก๊ส ระหว่างรอตำน้ำจิ้มก่อน ตัวใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ นี่ ครึ่งกิโล ถุงหนึ่ง เขาซื้อมาสองถุง ถุงละครึ่งกิโล กิโลละ 250 ก็โอเคอยู่นะ ตัวเบ้อเร่อเลย เสร็จแล้ว มา มาเด้อ ใครจะกิน กินเมี่ยง กุ้งหอยแครง ใครจะกินกับยายเนาะนี่ ลูกชายคงยังไม่กินอะ ไป ยกไปบนบ้านก่อน
ลูกก็เคย
มาเด้อกินข้าว เอากินตั้งกุ้งเผาแล้วไม่ถ่ายคลิปได้ไง กินน้ำพริกไม่ต้องถ่าย กินน้ำพริกไม่ต้องถ่ายหรอก กินกุ้งเผาอย่างดีไม่ได้
จะเอาไหน
จะทำเลย
ครับ ที่บ้านเขา
มันเลยสิ
ที่เลยเครื่อง
บอกไอ้เบนไม่ต้องเอากับข้าวมาให้แล้ว
អ៊ូអេមនឹងឡានលក់
นั่นน่ะ
ក៏អ៊ូនេះពេញហើយអ៊ូហើយ
អញស្អប់អញគេបកបានស៊ី
ไอ้ใครบอกเวียบอกเมื่อได้ ขาบอกยากแล้ว
ហើយណោះទៅមានគេតរឿងពីតប្រាប់ថាកតលេក្នុងការមកធ្វើមិនក៏នឹងលីថាក្នុងការមិនតាណាមកធ្វើវិញ
โอเคจะเธอหน่อย
មានបាននិយាយ
อ๋อตัวเธออูอีต้นตะแนง
ណាប់បធ្វើបន្ទប់នោះតអ៊ូនឹងអាភី
เป็น
ត្រូវអាឡាប់បាក់ទេរបកអាឡាប់មិនបាក់ទេអញថាវាមិនឆ្អិន
อันนี้เป็นชาลวกเรื่องปกติเป็นนกเชียมใช่ไหม
ទេអាណាហៈគឺថាអាមិនឆ្អិនតែក្រ
មកមុនពីម៉ៃពីម៉ៃមកមក
มัวยังได้เอาก็ที่มัวเธอเรื่องเธอเองก็ทัดเวียนหมักเขตละ
មកធ្វើយ៉ាបន្ទូទេប្រមធ្វើប្រមធ្វើលីងទូទេបងបានស្ដាង
บานก็เวียตอนนั้นเอาเจอเธออ่อย
ធ្វើញយទៅថ្នាំដាក់ទូទូហ្នឹងខ្ញុំសឹង
หน้ากล่องยิงทั้งจะดักมันตรวจยิงทั้งรถเรียงไงเนาะแท้
នឹងមុខគាត់
ទៅមក
ហាបប៉ុណ្ណេះនឹងប្រទេសនេះ
បាយតែទីបាយមកទៀត ที่มันเบอร์นะแทนว่า
โอ๊ย ศีลปึก เขา <laughs> ตีตู้กูจะแอดบัตร ไอ้ หนึ่งติ่งก็สไลด์เกิน กิโล280
สไลด์ก็ออยเวสดนะบางทีก็มันสดเลยนะ แต่ประดามจริงๆว่า <coughs> แช่ตู้เย็นตู้เย็นมันแช่เลยนะนี่ เคยแต่พายพัฒนาเป็นก็ลอกนะ
ถ้าน้ำพริกก็จะงั้น ตอนท้ายน้ำพริก
เป็นชก่อนจะส้มกี่เรียกว่า
ลองทานกินจ้ะ